สวัสดีครับพวกผมเฟิร์สร้าน First Moto-Touring นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดแร็คข้างนะครับกับกล่องข้าง HERO X23 กับรถ MT09 นะครับมาดูนะฮะโอเคตัวนี้นะครับ Yamaha MT09 นะครับวิธีการติดตั้งนะครับคันนี้ดีหน่อยตรงที่ว่ามีแร็คท้ายมาอยู่แล้วแร็คท้ายนี่เป็นของ GV นะฮะทีนี้วิธีการติดตั้งนะครับ เราจะใช้จุดยึดของแร็คท้ายเลยนะครับเหล็กฉากลงมานะครับกางมาจากขาพับตรงนี้นะครับ ยึดให้สวยงามนะครับ ดูระดับ ให้ตรงนะครับ มันจะสวยเข้าพอดีนะครับ แล้วก็ด้านหลังใช้ยึดกับตรงนี้เลยใส่น็อตเข้าไปตรงนี้ต้องเป็นM6 นี่ M8 นะครับ โอเคหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ เนาะอ้อมสองข้างเหมือนกันแต่ระยะอาจจะไม่เท่ากันนะครับพักเท้าฝั่งนู้นกับฝั่งนี้มันคนละระยะกันนะ ทีนี้เวลาใส่กล่อง เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ X23 นะครับผม ใส่เข้าไปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมาดูข้างๆ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวดูด้านในนิดนึง 09 นะครับ สวยงามคันนี้ โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ